สวัสดีครับกระแสข่าวดังมาแล้วครับอุบัติเหตุพ่ออึงดีลองเป็นแม่อึงดีเล่นผิดคนแล้วเบิร์ดเดือดจัดประกาศกลางไอจีหลังสรุปคดีแตงโม พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งกล่าวหลังจากที่มีการเปิดคลิปแถลงสรุปสำนวนคดีพร้อมตอบคำถามถึงการแถลงสรุปสำนวนคดีวันนี้คาดหวังยังไงข้อเท็จจริงอาจจะสู้ความคิดเห็นของบุคคลไม่ได้ว่าการแถลงข่าวในวันนี้นั้นประการแรกจะทำยังไงให้ข้อสงสัยตลอด2เดือนเศษนั้นเราตอบคำถามพนักงานสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐาน มาตามหลักฐานที่กฎหมายกำหนดแล้วโดยคณะพนักงานสอบสวนเราเชื่อมั่นในหลักฐานที่มีอยู่ และตอนนี้เรามั่นใจ ว่ามีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหา6คนตามข้อหาที่ได้มีการแจ้งแต่ละคน และ ข้อหาประมาทที่ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเราจะดำเนินคดีผู้ที่กระทำการประมาทที่ทำให้เกิด ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ซึ่งบางท่านสงสัยว่าเป็นอุบัติเหตุไหมผมขอยืนยันว่าเป็นอุบัติเหตุหลายคนอาจจะเข้าใจอุบัติเหตุอาจจะเป็นการที่แตงโมประมาทตกน้ำไปเองผมขอยืนยันว่าไม่ใช่เรามีพยานหลักฐานเชื่อมั่นและสั่งฟ้องว่ามีคนทำการประมาทที่ทำให้แตงโมถึงแก่ความตายทำให้คดีนี้ตำรวจได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาต่อคนบนเรือบางคน ว่าเป็นการประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ซึ่งในเวลาต่อมานั้นทำให้หลายคนถึงกับพูดไม่ออกหลังจากที่ได้ไปส่องสตอรี่ IG ของเบิร์ดแฟนแตงโมซึ่งครั้งนี้เหลืออดแล้วจริงๆโดยได้โพสต์ข้อความระบุเอาไว้ว่า อุบัติเหตุพ่ออึงดี ลองเป็นแม่อึงดี ควย ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ